มาดูข้อต่อไปครับ แท่งไม้สี่เหลี่ยมมวล M มีค่าสองกิโลกรัมนะครับให้รูปมาด้วยดังรูปนะครับให้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมา ศูนย์จุดหก นะครับจงหาแรงที่น้อยที่สุดที่จะดึงแท่งไม้ขึ้นไปตามพื้นเอียงนะครับ ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น เราต้องการแรงที่น้อยที่สุดถ้าต้องการแรงที่น้อยที่สุดนะครับก็คือดึงขึ้นด้วยความเร็วคงที่ก็พอคือถ้าเกิดดึงขึ้นด้วยความเร่งเนี่ยนะครับ แรงก็จะเยอะมาก ยิ่งดึงขึ้นด้วยความเร่งเยอะก็ต้องยิ่งใช้แรงเยอะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแรงที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือหมายความว่าให้ดึงมันขึ้นด้วยความเร็วคงที่นะครับดึงขึ้นด้วยความเร็วคงที่ก็คือเป็นสมดุลนั่นเอง อันนี้คือความหมายของเขาว่าคำว่าแรงที่น้อยที่สุดก็คือดึงให้ขึ้นด้วยความเร็วคงที่นะครับ มวลสองกิโลกรัมมีแรงยี่สิบนิวตันนะครับ เขียนแรงมีแรงอะไรบ้างมีแรง N ด้วยนะครับนี่คือ N นะครับซึ่งถ้า เขียนแบบอย่างที่พี่สอนก็คือว่าเวลาเราเขียนแรง N เนี่ยเราเขียนจากพื้นขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับตรงนี้จะเป็นมุมสามสิบองศาด้วยมุมเล็กๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ มีแรงเสียดทานถ้าวัตถุขึ้นแรงเสียดทานก็ลงนะครับเมื่อเขียนแรงแล้วนะครับ เขียนแรงแล้วก็ มาดูซิว่าต้องแตกแรงไหมอย่างในกรณีนี้เราจะใช้แนวแรงเนี่ยเป็นแนวแกน x y แต่ว่ามันจะต้องเอียงไปตามพื้นนะครับคือพื้นมันเอียงแรงก็จะเอียงไปตามด้วยนะครับ เราจะพบว่าแรง N แรง F แรงเสียดทานอยู่ในแนวแรงหมดแล้วเหลือ เอ็ม จี แต่ เอ็ม จี นะครับแตกลงมาทางด้านนี้เป็นยี่สิบไซน์ สามสิบอันนี้ได้สิบ ยี่สิบไซน์สามสิบก็คือได้สิบนะครับแต่มาทางด้านนี้เป็นด้านติดมุมกลายเป็นยี่สิบ cos สามสิบนะครับ ได้สิบรูทสามนิวตัน แล้วก็ตั้งสมการนะเขาต้องการหาแรง F นะครับจากสมการนี้คือ ซิกมา F ในแนวแกน x เท่ากับศูนย์นะเราจะได้ว่านะครับแรงขึ้นมีหนึ่งแรงคือ F แรงลงมีสองแรงคือมี ขึ้นเท่ากับลงนะ F มีอันนี้เป็นยี่สิบไซน์สามสิบลงมีสองแรงนะครับบวกกับแรงเสียดทานแทนค่าเข้าไปก็กลายเป็น สิบไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสองนี้ได้สิบนะบวกอันนี้ก็เป็นมิว n แปะไว้ก่อนนะครับเป็นสมการที่หนึ่งอีกสมการหนึ่งคือซิกมา f ในแนวแกน y เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าในแนวแกน y นะครับคือ n จะเท่ากับ n เท่ากับ mg cos theta นะครับ n เท่ากับ mg cos theta คือยี่สิบ cos สามสิบเนี่ยไปกดพื้นแล้วพื้นก็ดันกลับไปกลายเป็นแรง n ที่มีขนาดเท่าๆกันนะครับก็จะได้ว่า n ก็จะเท่ากับ สิบรูทสาม พี่คิดเอานี้มาแทนเลยนะ ขั้นต่อมาเดี๋ยวเราจะแทนค่าเข้าไปนะครับเราจะแทน n เข้าไปในนี้นะครับ แทนค่ามิวด้วยนะครับจะได้ค่า f ออกมาอ่ะจะได้ว่าก็แทนค่านะครับ F เท่ากับ สิบ บวกมิวคือ ศูนย์จุดหก นะครับ เขาให้มาแล้วก็คูณ n เข้าไปคือ สิบ รูทสาม อันนี้ สิบ คูณ ศูนย์จุดหก เป็น หก นะครับ เป็น หก รูทสาม ขอติดไว้อย่างนี้เลยได้ไหม หรือไม่งั้นก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ คิดในใจก็ได้ รูทสามคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เนี่ย คูณ หก นะครับ แล้วค่อยไปบวก สิบ ได้ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ นะครับ นิวตัน